สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับฟ้าใสไรเดอร์ครับ ตอนนี้ผม พาทุกท่านมาดูรถมอเตอร์ไซค์สองจังหวะที่หลาย ๆ ท่านกำลังถามหานะครับ วันนี้มีอยู่ด้วยกัน สาม คันนะครับ มี เค อาร์ TZR แล้วก็ VR สภาพเดิม ๆ นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โรงงานยางมะตอยนะครับ ก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ พี่อำนาจนะครับ ซึ่งแกก็ตะเวนหามอเตอร์ไซค์นะครับ เอามาเก็บสภาพแล้วก็เอามาให้ สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะได้มอเตอร์ไซค์นะครับวันๆในยุค เก้าสิบ นะครับได้จับจองกันเป็นเจ้าของซึ่งวันนี้แกบอกผมเก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งหมด สาม คันก็ มารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้นะครับ มาจากกรุงเทพเลยกันเลยทีเดียวนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ รับรีวิวสินค้ารับรีวิว รับโปรโมทสินค้านอกสถานที่ราคาโคตรถูกเลยนะครับ อ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดรถทั้ง สาม คันดูกันนะครับ ใครที่สนใจกำลังมองหาอยากจะได้ มอเตอร์ไซค์สองจังหวะนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจราคาเร้าใจแค่ไหน มาเริ่มกันที่คันแรกเลยดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับก็เป็น เค อาร์ นะครับ ก็ โหแต่งมาแบบ เต็มเลยดี สวยมาก นะครับ ชุดสีอกล่างไม่มีนะครับ ก็คือตามสภาพนี้เลยนะครับ ท่อก็เป็นท่อ เอ่อ เอ เอช ที เนี่ยอันนี้ก็เป็นท่ออาดนะครับ นี่ท่อเลดแบบสวยเลย ด้านหลังเป็นด้านหลังเป็นเป็นดุมนะครับ ไม่ใช่ดิสนะครับ อ่ะ เปิดราคากันหน่อย เดี๋ยวก่อนอื่นรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถคันนี้นะครับ เค อาร์ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี สี่สี่ นะครับ เสื้อ หนึ่งแปดห้าห้า ท่อ ของช่างอาจสายเจ็ดนะครับ คาบูเคเหลี่ยม ล้อเนี่ย ของ Commack นะครับ สวยเลยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ยางแบบ ไอ อาร์ ซี Maxing สวยๆเลยนะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ท่านใดที่สนใจอยากจะได้มอเตอร์ไซค์ทั้ง สาม คันที่ผมกำลังจะรีวิวนี้นะครับ ผมจะให้เบอร์ติดต่อไว้นะครับ ซึ่งก็เป็นเบอร์ของพี่อำนาจเจ้าของรถ นะครับ เบอร์ติดต่อของพี่อำนาจนะครับ เตรียมจดไว้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถสองจังหวะสวยๆนะครับ แบบนี้เบอร์ติดต่อนะครับ เบอร์พี่อำนาจนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม ห้า เก้า สาม แปด เก้า นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม ห้า เก้า สาม แปด เก้า เป็นเบอร์พี่อำนาจที่อยู่พิกัดอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับอยู่ชลบุรีก็ใกล้ๆกับตัวอำเภอเมืองใกล้ๆกับ ก็ไม่ไกลจากบางแสนเท่าไหร่นะครับสำหรับ เค อาร์ คันนี้เอาทีละคันนะครับราคา สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเอกสารครบ นะครับเอกสารครบเดี๋ยวไปดูภาษีกันนิดนึง อ่ะเดี๋ยวดูจากเล่มก็ได้ภาษีปีหกสี่ครับนี่เสียบไว้แล้ว ก็ รถเลี่ยมไหมก็ค่อนข้างเลี่ยมนะครับแห้งๆเลย นะ แบบ ก็เป็นรถแบบขายตามสภาพนะครับแต่ว่าก็มีการเก็บ การเก็บงานมาแล้วนะครับสภาพโดยรวมก็ถือว่า ไม่แพงนะครับราคา สี่หมื่น กว่าบาทสำหรับ เค อาร์ ณ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงชุดสีก็น่าจะสักประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง นะครับเอกสารครบภาษีหกสี่เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับ อืม ให้ฟังเสียงเลยดีกว่า ระบบไฟอะไรทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ น้ำน้ำมันน่าจะใกล้หมด อ่าน้ำน้ำมันใกล้จะหมดจริงๆรอบมันก็เลยจะขึ้นสูง อ่าให้ฟังเสียงกัน พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับ เค อาร์ คันนี้ ราคา สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทสภาพนี้ผมว่าไม่แพงนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อพี่อำนาจได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ผมให้พิกัดก็อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับสำหรับ เค อาร์ คันนี้นะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสาวก เค อาร์ นะรถแบบ สภาพสวยๆเลย มาถึงอีกคันหนึ่งคันนี้ สำหรับสายยานะครับก็เป็น TZR รถจดทะเบียนปี สามสิบแปด ครับ หน้าดิสหลังดิส นะชุดสีทำใหม่ ระบบไฟครบ เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ราคา สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเอกสารครบภาษีขาดเกินนะครับสำหรับ TZR คันนี้ชุดสีทำสีมาใหม่นะครับ ชุดสีใหม่เอ่อ ก็เป็นรถแบบสภาพเดิมแต่ว่าเอามาบิ้วแต่คงไม่ได้บิ้วแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าที่ผมดู ก็คือบิ้วบิ้วบางจุดนะบิ้วชุดสี นะครับเครื่องก็น่าจะเครื่องเดิมๆนะครับ ล้อหลังก็เป็นล้อแบบขอบน่าจะขอบสิบเจ็ดอ่ะของคอมนะครับ สิบเจ็ดหน้าก็สิบเจ็ดนะครับตูดมันก็เลยจะตกลงมานิดนึงนะครับแล้วก็อีกอย่างยางมันค่อนข้างเล็ก ก็เป็นรถที่แบบเก็บสภาพมาแล้วนะครับสำหรับ TZR คันนี้ รถจดทะเบียนปีสามสิบแปดนะครับ นะรายละเอียดนะครับถามว่าราคาต่อรองได้ไหมโทรหาพี่อำนาจเลยตามเบอร์ที่ผมได้ให้ไว้ นะครับ TZR แล้วลองสตาร์ท TZR เบิ้ง อ่ะเดี๋ยวมีผู้ช่วยละผมก็จะได้ถ่ายให้ดูแบบละเอียดละเอียดนะครับ อ่ะอ่ะเปิดสวิตช์ใหม่ซิให้ฟังเสียงวาล์ว วาล์วเสียงดังมากนะระบบวาล์วทำงานปกตินะครับ แอบสตาร์ทแก๊กเดียวติดเลย ไม่ธรรมดา เบิ้ลเลยเบิ้ลเลย อ่ะเดี๋ยวฟังรอบเดินเบา รอบเดินเบาเงียบนะ เงียบอืมรอบเดินเบาเงียบเลย รอบเดินเบาใช้ได้เลย ตัวนี้ก็เก็บงานมาใหม่นะครับแผงคองแผงคอ ระบบทุนนี้ใช้งานได้หมดเลยดูไฟเลี้ยวสิอ่ะไฟเลี้ยวใช้ได้ครับ ไฟเลี้ยวใช้ได้ไฟหน้านี่ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บงานให้ไฟหน้าหลอด ไฟไม่ติดข้างนึงนะพี่อำนาจเดี๋ยวเก็บงานด้วย นะครับไฟเลี้ยวติดนะ
ไฟท้ายข้าง
ไฟท้าย ไฟท้ายก็ติดครับแต่ว่าเพียงแต่ว่ามัน มันจะมืดมืด ไฟเลี้ยวหลังไม่มีใช่ไหม อ่าคันนี้ไม่มีไฟเลี้ยวหลังนะ ไฟเลี้ยวหลังไม่มีนะครับไม่ได้ใส่มานะครับ ใครที่สนใจ TZR นะครับ ราคา สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท รอรถ ถือว่ารถคันนี้ก็เก็บงานมา มาได้สักประมาณเท่าที่ผมดูก็ อาจจะสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีบางจุดที่ เป็นของเดิมๆติดรถมาไม่ได้เก็บงานให้นะครับแต่ว่า ถามว่าราคานี้ซื้อได้ไหมซื้อได้ถามว่าต่อราคาได้ไหม โทรมาหาพี่อำนาจเลยนะครับแต่ว่าชุดสีคันนี้นี่ทำใหม่เลยทั้งคันเลย นะครับโครงก็ทำสีใหม่ สวิงอาร์มทำสีใหม่พักเท้าทำสีใหม่ชุดสีทำสีใหม่นะครับ อ่าราคา สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทก็ยามาฮ่าก็ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับนะครับซื้อที่ไหนก็จะประมาณนี้ก็อยู่ที่สภาพรถด้วยยิ่งคันนี้เนี่ยทำสีโครงมาแล้วนะครับก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับสีโครงทำมาเรียบร้อยแล้ว อ่าระบบไฟก็ ติดครบหมดแต่ว่าตัวในส่วนของไฟเลี้ยวหลังไม่มีนะครับหาซื้อใส่ได้ครับ ไม่แพงยังมีขายยังมีเบิกอยู่ นะข้างหน้าก็เอาลงสองนิ้วนะ นี่ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ กำลังมองหา TZR อยู่นะวันนี้มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วก็ใครที่อยากได้ก็ มาดูนะครับ ติดต่อสอบถามได้พี่อำนาจ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไว้ใต้คลิปส่วนคันนี้ เป็นแบบ วี อาร์ คือมันเดิมมากอ่ะ คือผมดูแล้วแบบโอ้โห วี อาร์ คันนี้รถจดทะเบียนปี สี่สิบ เอกสารครบภาษี หกสิบห้า เป็นรถแบบเดิมมากๆเดิมต้องบอกว่าเดิมโรงงานเลยก็ว่าได้เพราะว่า เพราะว่าชุดสียังเป็นชุดสีเดิมโรงงานนะครับชุดสีสวยมากเลยมีมีตำหนิก็ตามอายุการใช้งานแต่ว่า ดูโดยรวมแล้วก็ยังสวยอยู่ นะครับ สวยมากรถจดทะเบียนปี สี่สิบ นะแล้วก็ เอ่อภาษีหกห้า เดิมจริงๆล้อยังเป็นล้อเหล็กอยู่เลยครับล้อเหล็ก เดิมแบบแห้งๆท่อก็เป็นท่อเดิม ล้อหลังก็เป็นโอ้ร้อยทับเก้าสิบเบลเลอร์บาร่าเลยแล้วก็ ขอบก็ยังเป็นเป็นขอบแบบ เป็นล้อเหล็กอยู่นะครับกันตกก็กันตกเดิมเบาะก็แบบหนาๆเลย นะครับมีรอยเล็บแมวนิดหน่อย เอาไปทำใหม่ได้ เออเดิมมากเลย วี อาร์ คันนี้ แล้วเครื่องแห้งมากเลยครับ พี่แกไปหามาจากไหนเนี่ยคันนี้เนี่ย
ผมส่วนตัวผมไม่รู้เหมือนกันครับ
เลอ แกหารถมาได้เดิมมากๆเลย วันนี้พี่อำนาจแกไม่อยู่นะครับแก ติดธุระที่ลำปางก็เลยบอกให้ผมมา รีวิวให้หน่อยพวกนี้เดิมหมดเลยเนี่ยครับ พวกแผงคอพวกเนี้ย แม่ใครที่ชอบสายเดิมนะครับสำหรับ วี อาร์ คันนี้ เปิดราคาอยู่ที่ ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเอกสารครบ ภาษีปีหกห้า รถเดิมนะครับเสน่ห์ของรถเดิมคือ มันเดิม แล้วมันก็ คงความเป็นเอกลักษณ์ของรถเดิมนะครับที่แบบ แหมใครๆถ้าคนเล่นรถสองจังหวะถ้าเห็นรถเดิมนี่เฮ้ยมันทำไมมันเก็บรักษาได้ดีขนาดนี้วะเนี่ยทำไมมัน โอ้ยังสวยอยู่เลยรถเดิมอันนี้คือเสน่ห์ของรถเดิมครับ จริงๆบางคนอาจจะชอบรถใหม่ แต่รถใหม่มันก็สวยก็เหมือนรถใหม่แต่ถ้าเป็นรถเดิมแล้วมันยังคงสภาพความสดความสวย ความคลาสสิกมันก็มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน นะครับสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อย วี อาร์ คันนี้ รถเดิมจริงๆเนี่ยพวกตุ้มพวก อันนี้โอ้โหเงียบกริบเลยอ่ะ เสียงแบบนี้เลยรถเดิมมันเสียงแบบนี้เลย มันเสียงแบบนี้เลยครับรถเดิม แล้วเครื่องเงียบกริบเลยอ่ะ เงียบกริบเลยอ่ะเสียงบาลง balance เสียงอะไร เงียบมาก เครื่องเงียบเครื่องดีครับเครื่องดี เผลอๆผมว่าดูนี่ยังไม่มีรอยประเก็นเหมือนกับเป็นเครื่องเดิมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ประเก็นก็ยังเป็นประเก็นแบบประเก็นเดิมๆโรงงานอยู่เลยอ่ะยังเหมือนกับเสื้อยังไม่เคยเปิดเลย นะเพราะว่าเนี่ยมันไม่มีรอยเลยครับมันไม่มีรอยเปิดเลยนะ น็อตก็ยังแบบเป็นน็อตเดิมๆโอ้เครื่องเงียบมาก ชอบชอบคันนี้ชอบ คันเร่งยังยังเบามืออยู่เลย เครื่องเงียบกริบเลย อ่ะดูระบบไฟนะครับ เดี๋ยว เปิดไฟให้พี่หน่อย อืมไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวซ้าย ครบหมดเลยไฟหน้า ไฟหน้าสวิตช์อยู่ฝั่งนี้ ไม่ใช่อันนั้น off run <laughs> ไม่เป็นไร นี่ไฟอยู่ตรงนี้ เออ เออ เนี่ย แล้วสตาร์ทง่ายด้วยเบาด้วยนี่ไฟหน้านะครับติดนะ ไฟหน้าติดนะ อ่าไฟท้ายไฟท้ายไม่ติดเดี๋ยวไฟท้ายเปลี่ยนได้ไม่เป็นไร คุยกันได้อ่าไฟเบรกติด อืม ไฟเบรกติดอ่ะ ใครที่สนใจนะครับ วี อาร์ คันนี้ ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทผมทวนกันอีกรอบนึง ใครที่อยากจะได้รถสภาพเดิมๆแล้วรถสวยๆนะครับ วี อาร์ คันนี้เหมาะมากๆเลยนะครับดูเหมือนเสื้อยังไม่ได้เปิดด้วย แล้วชุดสีก็ยังสวยอยู่สักประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทก็ ใครที่อยากได้ก็ ลองติดต่อนะครับเผื่อแบบเออลดราคาได้หรืออะไรยังไงก็ลองคุยกับพี่อำนาจดูนะครับผมให้เบอร์ติดต่อพี่อำนาจอีกรอบนึงเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม ห้า เก้า สาม แปด เก้า นะครับพิกัดอยู่ที่จังหวัดชลบุรี เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม ห้า เก้า สาม แปด เก้า นะครับเบอร์พี่อำนาจติดต่อได้เลยเจ้าของรถทั้งสามคันนี้นะครับ วี อาร์ ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท TZR ราคา สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ รายละเอียด เดี๋ยว คุยกับพี่อำนาจได้นะครับสำหรับตัวรถแล้วก็ เค อาร์ คันนี้ราคา สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท นะครับอ่ะฝากไว้ด้วยใครที่สนใจนะครับ อ่ะ ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับรถทั้งสามคันนี้รวมไปถึงใครอยากจะให้รีวิว สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อพี่อำนาจได้เลยพิกัดอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับใครที่อยากจะให้รีวิวรถ หรืออยากจะโปรโมทสินค้าอะไรก็สามารถติดต่อมาได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันรถทั้งสามคันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ